จดจำตำบลของหนู
สวัสดีค่ะลุงแอดและเพื่อนๆ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย วันนี้หนูจะพาไปชมของดีประจำตำบลของหนู ซึ่งเป็นตำบลที่มีชื่อเสียงในการทำทองลายโบราณ เป็นที่โด่งดังและรู้จักกันดีในชื่อของทองสุโขทัย ไปติดตามชมกันค่ะ ลุงแอดคะ ที่บ้านของหนูก็มีอาชีพทำทองค่ะ หนูได้มีโอกาสเฝ้ามองดูขั้นตอนการทำงานของช่างทอง ที่ต้องใช้ความปราณีตและความชำนาญ ชิ้นงานแต่ละชิ้นถูกขึ้นงานด้วยสองมือของช่างทอง ถักสานเส้นทองแต่ละเส้น และประกอบอะไหล่โดยชิ้นส่วนทองคำแท้ชิ้นเล็กๆเข้าด้วยกัน ออกมาเป็นชิ้นงานที่มีลวดลายโบราณที่สวยงาม
ทองสุโขทัยเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยนะครับ จนกระทั่ง ยูเนสโก ได้ประกาศให้สุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองด้านสร้างสรรค์ด้านศิลปะและหัตถกรรมเพิ่งประกาศเมื่อปีที่แล้วนี่ครับแล้วก็เด็กๆที่สนใจและมาเนี่ยก็จะเข้ามาเรียนนะครับเข้ามาเรียนเข้ามาฝึกทักษะจนได้เป็นงานฝีมือ
การทำทองในตำบลของหนู นับได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า ทองสุโขทัยจึงเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปอีกชื่อหนึ่งว่า ทองโบราณค่ะลุงแอด
สำหรับคนที่สนใจทองโบราณสุโขทัยนะครับก็ขอเชิญชวนมาได้ที่ตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยนี่นะครับก็จะมีทองหลายรูปแบบท่านใดที่สนใจอยากจะได้รูปแบบอื่นก็ออกแบบมาก็สามารถทำได้ นะครับเพราะช่างที่นี่ทำได้ครับ
หนูภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เกิดมาในครอบครัวของช่างทอง หนูสัญญาค่ะ ว่าจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบทอดและอนุรักษ์งานฝีมือนี้ไว้ สุดท้ายนี้ หนูอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวชม ซื้อหาทองของตำบลท่าชัยของหนู พวกเราชาวตำบลท่าชัย ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวจากเรียงความที่น้องๆส่งกันเข้ามาในหัวข้อของดีประจำตำบลของหนูนะครับลุงแอ๊กก็อยากจะให้น้องๆนะครับช่วยกันเขียนส่งเข้ามาอันไหนที่ดีนะครับลุงแอ๊กจะให้รางวัลละ 5,000 บาทส่งกันมาเยอะๆนะครับ
จดจำตำบลของหนู